สวัสดีค่ะ โสรยาจอยพาเพลินนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกับทุกคนค่ะ กับคอนเทนต์ของช่องโสรยาจอยพาเพลินนะคะ ก็พัก ทักสวัสดีพูดคุยกับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคน ไม่อยู่ฝ่ายไหน ไม่อยู่ฝั่งใคร ยินดีต้อนรับทุกคนที่บ้านค่ะ โสรยาก็เป็นเหมือนสะพานให้ทุกคนมาเดินข้าม ไปหาคนนั้นคนนี้ เราไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครนะคะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร คอนเทนต์ใคร คอนเทนต์มัน ต้อนรับทุกคนที่เข้ามาในบ้านนะคะ บอกได้เลยว่ายินดีต้อนรับทุกคนค่ะ โสรยาไม่มีพิษมีภัยกับใคร ไม่ยุ่งกับใครนะคะ เป็นสายแว้น ไปทุกบ้าน ไปทุกช่อง ไม่ยุ่งกับคอนเทนต์ของใคร คอนเทนต์ใคร คอนเทนต์มันนะคะ มีความสุขกับการที่ทุกคนได้ไปจับมือกัน ได้เป็นเพื่อนกัน เป็นครอบครัวเดียวกัน ก็ประมาณว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ มีความสุขนะคะ ที่ทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ เราจะไม่ยุ่งกับใครเลยค่ะ ย้ำนะคะ ไม่ได้อยู่ฝ่ายไหน ไม่ได้อยู่ฝ่ายใคร ไม่ได้ยุ่งกับใคร ขึ้นไลฟ์บางครั้งก็อยู่คนเดียว ก็โอเคค่ะ ก็ยอมรับได้ว่าเพื่อนไม่ว่าง เพื่อนไม่สะดวกที่จะมา เข้าใจทุกคนนะคะ ทุกคนมีช่องที่ต้องทำ มีภารกิจของตัวเอง แค่เข้าใจกันก็พอแค่นั้นเองค่ะ มีจุดยืนของตัวเองคือไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครนะคะ ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร ทักสวัสดีพูดคุยทุกคน อ่านคอมเมนต์ตามที่ทุกคนคอมเมนต์มานะคะ วางลิงก์วางสะพานให้ทุกคน เอาง่ายๆก็คือยินดีต้อนรับทุกคน และโสรยาก็สามารถจะไปบ้านใครก็ได้ ไปบ้านไหนก็ได้ เพื่อทักทายพูดคุยกันนะคะ บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าอยู่ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ไม่ค่ะ ขออยู่ในจุดยืนของตัวเองนะคะ จุดยืนของตัวเองคือ ยินดีต้อนรับทุกคนทักสวัสดีพูดคุย เราไม่บล็อกใคร เราไม่ป่วนใครนะคะ ทุกคนมาดีเราดีด้วย หากเขามาไม่ดี ก็แล้วแต่เขาค่ะ มันก็ต้องมีบ้าง ที่เข้าใจผิดกันไปอะไรกันไป แต่ยืนยันว่าไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร โสรยาไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร ทักสวัสดีพูดคุยกับทุกคน ไม่ยุ่งเรื่องของใคร ไม่ยุ่งเรื่องคดี ไม่ก้าวก่ายชีวิตใครนะคะ ต่างคนก็ต่างมีจุดยืนของตัวเอง ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์แต่ละคน คอนเทนต์ใครดีก็ก้าวหน้าไปเพื่อนชอบ เพื่อนก็ไปหา คอนเทนต์เราไม่ดีเพื่อนไม่ชอบ เพื่อนก็ไม่มาแค่นั้นเองนะคะ น้อมรับความคิดของทุกคน น้อมรับคำติชมคำแนะนำนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ช่วยกันสร้างบ้านโสรยาจอยพาเพลินขึ้นมา ก็ขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ยังคงเป็นโสรยาคนเดิมนะคะ ไม่เคยลืมตัวค่ะ ใครแนะนำอะไรมาก็น้อมรับนะคะ เพื่อนคนไหนขึ้นไลฟ์สามารถไปหาได้ก็ไปนะคะ ตามที่กระดิ่งแจ้งเตือนมา แต่ก็คงจะไปทุกบ้านพร้อมกันหมดไม่ได้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเหมือนที่โสรยาเข้าใจทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ขึ้นไลฟ์แล้วเข้ามาหา มากดไลค์ให้มาทักสวัสดีขอบคุณทุกคนนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้มา ไม่เป็นไรไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากนะคะ เข้าใจค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโสรยาจอยพาเพลินด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ